ขอพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักสดใสนะคะ ของน้องๆทีม Campus Star 2023 ค่ะ ที่ก็ได้ถือโอกาสดีนะคะ เดินสายขอบคุณแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนก่อนที่จะเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงกันค่ะ เรียกว่าเส้นทางในวงการบันเทิงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ เพราะหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการประกวด Campus Star 2023 เพื่อเฟ้นหาดาวดวงใหม่มาประดับวงการ ทางด้านปักกี้ณภวิทย์และนกมนัชนก หนุ่มสาวเจ้าของตำแหน่งรางวัลชนะเลิศ ก็ได้ถือโอกาสนำทีมเพื่อนๆ ทั้งแก๊ปณรงค์กร ฟางการพิชา เจธนากร และนิชากันธิดา เดินสายขอบคุณและพบปะแนะนำตัวกับพี่ๆสื่อมวลชนในวงการนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนตลอดมา รวมถึงต้อนรับเป็นอย่างดีในฐานะดาวรุ่งน้องใหม่ ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเองค่ะ และห้ามพลาดนะคะกับการเปิดใจกับความรู้สึกเส้นทางสู่ฝันใน Campus Star 2023 Special ค่ะ ในวันศุกร์ที่ 26 มกราคมนี้ เวลา 22:40 น.ทางช่อง MONO29 ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา Campus Star 2023 ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกช่องทางเลยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้เราได้มามีบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆว่าความรู้สึกของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้เหมือนเป็นการมาเดินสายขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่เหมือนในวันงานเนี่ยให้การแบบว่ามาสนับสนุนพวกเรามาสัมภาษณ์มาถ่ายทอดพวกเราให้ทุกคนเนี่ยในประเทศได้รู้จักพวกเรากันมากยิ่งขึ้นยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การต้อนรับพวกเราทุกคนเป็นอย่างดีพวกเราทุกคนเนี่ยรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกในงานหน้าๆค่ะ ก็ยินดีที่ได้พบกับพี่ๆสื่อทุกท่านเลยนะคะ ค่ะยังไงนะคะก็ต้องฝากพวกเรา Campus Star 2023 ด้วยนะคะ ก็สามารถไปติดตาม แล้วก็รับชมผลงานของพวกเราได้ทางช่องทุกช่องทางของทาง Campus แล้วก็ MONO29 เลยค่ะ แล้วก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่ออีกครั้งนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ